ไปดูการแสดงของน้องๆแล้วแล้วของพวกหนูล่ะคะไม่ดูเหรอคะ
โอ้ใช่สิครับอาจารย์ครับผมอยากดูการแสดงของผู้ใหญ่ครับ
โอ้โห ต้องดูต้องดูอันนี้พลาดไม่ได้การประกวด
ครับ
Miss Photo Hi-Tech เรานี่จัดมาสิบกว่าปีแล้วโอ้คนดูเพียบ
อืม อื
อ่า
มนะครับอาจารย์ถ้างั้นอยากรู้ครับอาจารย์ก่อนจะไปดูการแสดงจากของผู้ใหญ่เนี่ยเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆสำหรับการจะถ่ายภาพผู้ใหญ่เวลาแสดงหรือว่าเดินแบบสวยๆไหมครับ
อ่าทีนี้หลังจากเราใช้เทคนิคในการ stop action คือใช้
ครับ
shutter speed เร็ว เพื่อหยุดความเคลื่อนไหวให้มันหยุดนิ่งนะคมชัดชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เรามา
ครับ ครับ
advance ขึ้นมาอีกหน่อยก็คือการถ่ายภาพแบบแนว motion คือมีความเคลื่อนไหว
อ๋อ movement มีการเคลื่อนไหวครับ
ในภาพ ทั้งที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยนะเรารู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหว
อ่า อ๋อ
ทีนี้เราจะมาลองเล่นการใช้ shutter speed ที่ช้า
ครับ
บ่อยครั้งเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยเอา speed shutter ช้าไปถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วมันจะได้เหรอ
อ่ะภาพมันก็มัวหรือเปล่า
ในขณะที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราอาจจะใช้ shutter speed ที่ช้าได้ แต่ว่าช้าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ วัตถุเนี่ยมันเคลื่อนไหวเร็วกว่าชัตเตอร์เรา
ครับ
ทำให้วัตถุเนี่ยมันดูพลิ้ว เช่น เวลาเขาหมุนกระโปรงเขาพลิ้วไหว
ครับ
วิธีการเซตนะครับ
ครับ
พอเรากดปุ่ม on เหมือนกัน เรายังคงใช้โหมด S อยู่
S อยู่เหมือนเดิมครับครับ
นะ speed shutter
ครับ
ทีนี้พอใช้โหมด S ปั๊บ เมื่อตะกี้เนี่ยเราใช้ speed shutter ที่ประมาณ สามร้อยนะเราไม่เอาเราจะไปเลื่อนมาเปลี่ยนมาเป็นสักหนึ่งส่วน
ใช่ครับ
ห้าสิบ หนึ่งส่วนสี่สิบ
ครับ
นะครับหรือหนึ่งส่วนสามสิบ ประมาณนี้สามสิบ
ครับ
สี่สิบห้าสิบ
สามสิบสี่สิบห้าสิบได้หมดแล้วครับ
อยู่ประมาณนี้ นะครับนะครับเพื่อให้ speed shutter ช้าอยู่ในระดับที่เวลาเขาเคลื่อนไหวเนี่ยมีความพลิ้วไหว
อ๋อครับ
แค่นี้เองเพียงแต่ว่าเวลาการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องจับจังหวะ
<laughs>
จับจังหวะนะครับแล้วก็ถ่ายหลายๆรูปแล้วมาดูรูปที่สวยงามนะครับทีนี้การถ่ายภาพหลายๆรูปเนี่ยในเวลาเดียวกันคือการใช้โหมด
โอ้ ครับ
Continuous
อ๋อ continuous
กล้องตัวนี้ก็จะกดปุ่มนี้นะครับเป็นรูปกล้องซ้อนกันนะครับ
อ่าเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม
กดไปปั๊บ
เห็นค่ะ
โอเค
กดไปปั๊บด้านด้านล่างเห็นไหมเป็น off อยู่เราก็หมุนมาที่คำว่า
ครับ
High Speed นะ top เจ็ด top เจ็ดก็คือถ่ายทิ้งเจ็ดรูป
ถ่ายทีละเจ็ดรูปเลยโอ้โห
ปึ๊บพร้อมกัน
แค่นี้เองเรื่องกล้องก็เป็นเรื่องกล้วยละทั้งนั้นเดี๋ยวอาจารย์ครับเราไปดูการเดินแบบแล้วก็การแสดงดีๆจากผู้เข้าประกวดรุ่นใหญ่กันดีกว่ากับ Miss Photo Hi-Tech ครับ
ครับ ครับ
Are you in? Living insane is the new thing, yeah. Are you in? I am counting. One, two, three, not only you and me. Got one eighty degrees and I'm caught in between. Counting one, two, three, Peter, Paul, and Mary.
จากหัวใจ เธอโดยที่ไม่รู้จัก ได้รู้จัก กันเลย
ฉันทำไปเพราะรักเธอ เดียว ของสนุกน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ชวนฝัน I'ma be on the next level. I'ma be rocking over that bass, you know, 'cause I'ma be shaking my hips. You gon' be licking your lips. I'ma be taking.
Big Mercedes, Benz, Mercedes, Benz.
Back up in the party, sipping on a Henny of Bacardi. Competition, no, I've got hardly don't make it off like Laurel and Hardy. That body's looking alright. Mac makeup's got her looking alright. Let me see.